สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ ในการผลิตสื่อ ไม่ว่าจะเป็นสื่อประชาสัมพันธ์หรือว่าสื่อในการนำเสนอผลงานต่างๆนะครับ ทุกวันนี้เราสามารถใช้ เอ ไอ ที่ให้ทั้งภาพให้ทั้งเสียงนะครับ มาใช้ในการทำสื่อนะครับ ส่วนมากผมใช้อยู่ สอง ตัวนะครับในการผลิตสื่อ ตัวแรกก็คือ เอ ไอ จาก Studio ดี ไอ ดี นะครับ ตัวที่สองก็คือ Virbo Wondershare นะครับ ทีนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับ เอ ไอ สอง ตัวนี้นะครับว่าใช้งานกันยังไงนะครับ
เอ ไอ ตัวแรกนี้นะครับเขาเรียกว่า Studio ดี ไอ ดี นะครับ ไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ Studio ดี ไอ ดี นะครับ คลิกเข้าไปเราสามารถลงทะเบียนใช้ ใช้ฟรีได้นะครับ แต่ว่า ไม่มากนะครับ ฟรีได้ไม่นานนะหลังจากนั้นเราก็ลงทะเบียนซื้อโปรนะครับ แต่ข้อดีคือ เราสามารถเลือกซื้อทีละร้อยสองร้อยได้นะครับ เป็น point นะฮะ ก็จะเป็น point ให้เรา เราสามารถใช้ได้ทีละนิดทีละหน่อยได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อมากก็ได้ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่หัดขับ ก็ใช้ได้นะครับ ตัวละครก็มีให้เลือก แต่ว่าส่วนมากจะเป็นตัวละครยุโรปนะครับ เป็นฝรั่ง ถ้าหากทำคลิปเกี่ยวกับคนไทยก็มีคนเอเชียไม่ไม่กี่คนนะครับ เราสามารถเลือกตัวละครได้เยอะนะฮะ ส่วนมากก็จ่ายตังค์นะครับ ตัวละครระดับพรีเมียมนะ เป็นคนต่างชาติทั้งนั้นนะครับ เราสามารถเลือกตัวละครหรือว่าสร้างเองได้นะครับ แต่ว่าเวลาเนี่ยตัวนี้นะครับ เอ ไอ Generate เนี่ย เราสามารถสร้างเองได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือ ตัวละครเวลาพูดมันไม่ค่อยเป็นธรรมชาตินะครับ ตากระพริบปากพูด แต่มือไม้ก็อยู่กับที่นะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติก็จะไม่ ไม่ไม่ดีเหมือนกับ เอ ไอ ที่เป็นตัวละครสำเร็จรูปที่เขาให้มานะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับสำหรับ คนที่ ฝึกทำนะครับ ท่านสามารถใช้เสียงนะครับไปที่คลิปนะครับสคริปต์ก็พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับ เราสามารถพิมพ์เป็นคำพูดตรงๆ สวัสดีค่ะ ขอไข่สระอะเลยนะครับ ถ้าใช้คอควายก็สวัสดีค่ะ นะมันต้องการเว้นคำพูดก็ใช้ใช้เครื่องหมายคำถามกั้นไว้นะครับ ให้เป็นประโยค ถ้าเราไม่กั้นมันก็จะพูดยาวไม่เป็นประโยคต่อกันเลยนะครับ เพราะนั้น เป็นเทคนิคนะครับ มันอาจจะไม่อ่านตรงตัว เราอาจจะได้เปลี่ยนคำพูดบ่อยๆนะครับ เสียเวลากับการเปลี่ยนคำพูดในในสคริปต์นี้นะฮะ ถ้าหากเราต้องการเร่งทำสปอตโฆษณา พูดให้มันเร็วขึ้นแล้วก็เร่ง speed คำพูดนะครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับ มันก็จะพูดเร็ว เหมาะสำหรับไปทำสปอตโฆษณานะครับ ตัวนี้ นะ ถ้าหากเราพูดธรรมดาก็เอาไว้ที่หนึ่งนะครับ เป็น เป็น standard ไว้เลยนะครับอ่าแล้วก็ Export เป็นวิดีโอ ช่วงทดลอง มันมันมันจะไม่ acting นะครับ จนกว่าเราจะ render เสร็จมันถึงจะ acting มันถึงจะขยับปากนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงทดลองใช้เนี่ยมันยังไม่มีขยับปากให้เราเห็นนะฮะเราต้องแปลงไฟล์เป็นวิดีโอก่อนดาวน์โหลดมาใช้ นะอันนี้เป็นตัวละครนะครับ ลองทำดูนะครับ อันนี้เป็นเจ้า Studio ดี ไอ ดี นะครับ ตัวที่สองนะครับ Virbo Wondershare ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับ ข้อดีคือมันมี template ให้เราเลือกเยอะแยะนะครับ มีตัวอย่าง ให้เราเลือกนะครับ สร้างวิดีโอขึ้นมานะฮะ เราสามารถเอาเป็นลายตั้งแนวนอนลายนอนได้นะครับ เลือกได้หลายแบบสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ คลิกขวานะเปลี่ยนตัวละคร เราอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย หรือเป็น template ที่เป็นธุรกิจ template ธุรกิจท่องเที่ยวข่าวนะ เราเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะคือหน้าตาของ template นะครับ template ก็จะมีหลายแบบให้เลือกสวยๆงามๆนะครับ เราเปลี่ยนแค่ตัวละครนะ คลิกเข้าไป คลิกขวาเปลี่ยนได้นะครับ
Queridos espectadores, los partidos de la Liga de Campeones volverán esta semana.
อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับ อ่า อันเรา ข้อข้อเสียครับครับ เราต้องซื้อโปรทีละเยอะนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ หกร้อย เจ็ดร้อย ขึ้นไปนะครับ มันไม่เหมือนกับ Studio ดี ไอ ดี ที่ซื้อได้ทีละนิดทีละหน่อย อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ พอเป็นแล้วนะครับ หรือมีโอกาสใช้งานบ่อยๆนะก็ใช้ เอ ไอ ตัวนี้นะครับในการผลิตสื่อได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของผมนะครับที่ทำนะ ตัวอย่างที่ผมทำก็หลายคลิปด้วยกันนะครับ เป็นของอำเภอก็มีนะ ก็ได้รับความสนใจนะครับ ก็ถามกันเข้ามาว่า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เอาผู้สื่อข่าวมาจากไหน
วันนี้อำเภอบุงคล้ามีการจัดประชุม
<laughs> นะ
หัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอและคณะกรรมการบริหารงานอำเภอหรือกบอ
อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะ ครับ
ในโอกาสนี้ท่านนายอำเภอบุงคล้านายคมกฤษนวภักดีกุลทอง
แต่ว่าพิธีกรสวยๆเนี่ยฮะค่อนข้างหายากอยู่นะ ก็มีคนเอเชียไม่กี่คนนะครับ อันนี้เป็น Virbo Wondershare นะครับ เป็น เอ ไอ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เหมาะสำหรับเอามาใช้ในการผลิตสื่อ